ลำเหี่ยว
เอาก็งานบุญไงงานกฐินสวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ
นี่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 
กับครูหลอดเสียงคำนี่
ครับสวัสดีครับ
วันนี้หลงกันมาที่นี่ จำปาดงนะครับ นี่กุดเรือคำ
อีก
โอ้
เห็นไหม
300 เมตรเลี้ยว
กุดเรือคำบ้าน
เนี่ย
ขวาที่ทางแยกกุดเรือคำเข้า
กุดเรือ
เราไม่คิดนะว่าที่เรามานี่จะ
สู่ถนนหมายเลข 2229
GTV จะพามาทางนี้เนาะ
อะไรพามา
อะไรพามาครับ
น้องจีหรือว่าเป็น อะไรบุญอะไร
น้องจีหรือว่าบุญนี่ครับเนี่ย
หรือบุญกัน
เลี้ยวขวาที่ทางแยกกุดเรือคำเข้าสู่ถนนหมายเลข 2229
เราจะไปบ้านม่วงนะครับ เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าบ้านม่วงจะอยู่นี่ในเลี้ยวทางนี้พี่
นี่กุดเรือคำเลี้ยว
นี่ไปทางบ้านลุงพลเลยนะนี่
อ๋อแล้ว
โอ้สุดยอดสาธุองค์ปู่ปาริจิต
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2229อีก6 กิโลเมตร
เลี้ยวพุ่นเด้ นี่ไปทางนี้
อ๋อปู่ปาริจิตไปทางนี้ใช่ไหมกุดเรือคำเนี่ย
แมน โอ้ครับ
อ๋อก็เพิ่งมาเนี่ยนี่
นี่ครูหลอดเองก็มีบุญ ได้มาถึง
เพิ่งมา
ปู่ปาริจิต แต่ว่า
มาครั้งแรกบุญไม่ถึง
เนี่ยครับกุดเรือคำ โอ้ขนลุกเลยตอนนี้นะพี่ขนลุกอีกแล้ว
<laughs>
คือเราจะมาตามหลวงพ่อชุมพร
เออ
สันตะสีโลมากิจนิมนต์ที่บ้านม่วงเนาะพี่
ใช่
อันนี้ว่า
อำเภอบ้านม่วง
เราเองก็ไม่เคยมาเราก็ไม่รู้ว่าอำเภอบ้านม่วงนี่ไปทางไหน
มันอยู่ใกล้กันกับ จำปาดงใช่ไหม
นี่ไงอีก 13 กิโล
สรุปนี่ อีก 13 กิโลอำเภอบ้านม่วง
ครับ แล้วเส้นนี้มันจะผ่านมานาลุงพล ซึ่งผมก็เคยมาแล้ว ผมก็เคยมาเส้นนี้
นี่จำปาดง
นี่จำปาดงเห็นไหมครับนี่
เห็นแล้วครับจำปาดงนี่แหละบ้านลุงพลเนาะ
ครับครูหลอด บ้านลุงพล
รู้แต่ว่าจำปาดงลุงพลมาอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าครูหลอดยังมาไม่ถึงสักที
นี่ไงบ้านเรือนไทย บ้านเรือนไทยนี่ไงที่ผมมาพักกับเชฟยัน
อ๋อ อ๋อ
นี่ มาพักอยู่กับเจ้าปู่กับเชฟยันอ่ะตอนนั้นกับยูทูบเบอร์วันที่ บวงสรวงปู่ปาริจิตเมื่อ9 มกรา ปีต้นปีอะครับ เมื่อวันที่9เดี๋ยวช้าๆนะไปผมจะบอกทางแยก
ไปนาลุงพลใช่ไหม
ไปบ้านลุงพลใช่
<coughs>
แต่เรายังไม่ได้แวะเนาะตอนนี้นะเราน่าจะเลยไปก่อนขับไปอีกพี่
ยังไม่แวะ ก็ต้องรีบไปวัดก่อน
ต้องไปวัดก่อน
เดี๋ยวขากลับมาเราค่อยแวะ
เดี๋ยวตามหลวงพ่อไม่ทันนะนี่หน้าลุงพลนะเข้าไปตรงนี้
เข้าตรงไหน
นี่บ้านห้วยน้ำเที่ยงเนี่ย
ห้วยน้ำเที่ยงใช่ไหม
นี่ครับนี่นาลุงพลเข้าไปตรงนี้แต่ใช่นี่ไปนี่หน่อยนึงประมาณกิโล2 กิโลก็ถึง
อ๋อตรงไปนี่ใช่ไหม อ๋อเอาอำเภอบ้านม่วงทำไมป้ายเป็นอย่างนี้
เอาเขาตรงไปนะพี่
ฮะ
เมื่อกี้ตรงไปทางนี้นะ
นี่ทำไมลูกศรบอกงี้เนี่ย
เอาไปทางนี้เลยเอาขับผ่านไปก่อนถ้างั้นอ่ะ
นี่เห็นไหม
อ๋อบ้านม่วง
นี่ดิอำเภอบ้านม่วง
เอาไม่ได้ตรงไปทางนู้นใช่ไหมเอาผ่าน่หน้าบ้านลุงพลเลยคันนี้แหละเอา
อ้าว ไม <laughs>
โอ้ท่านผู้ชมเอ๋ยก๊อกก๊อกนิวถือว่าโชคดีมากครับ ได้มากราบปู่ปาริจิตวันนี้ผมก็
เอาลุง นี่เด้บ้านห้วยน้ำเที่ยงอ่ะ
ใส่เสื้อปาริจิตด้วยนะครับ นี่นี่นี่ดูดูนี่ครับ ใส่เสื้อปู่ปาริจิตมาด้วย ครับท่านผู้ชมเนี่ย
เอาแสดงว่าต้องได้ไปผ่านปู่ปาริจิตนะ
โอ้ เดี๋ยวตอนกลับค่อยแวะเนาะตอนนี้เดี๋ยวผ่านไปนี่จะยกมือสาธุก่อน
พี่น้องครับ ปู่ปาริจิตนี่ พวกเราเริ่ม
เนี่ย อีก17 นาทีเริ่มตั้งแต่อยู่กกอก
ใช่ใช่
อ๋อนี่
ตั้งแต่ไอ้ลงเขาเรียกลงอะไรนะลงเสาแรกๆเลยตั้งแต่ไอ้นั่นแหละเราไปนั่งถ่ายทำ
ใช่ ตั้งแต่เป็นป่า นี่อีกไปอีกไปอีกใกล้แล้ว <laughs> ขนลุกขนพองเลยท่านผู้ชมเลย ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้มาผ่านหน้าบ้านลุงพล แสดงว่าหลวงพ่อก็ต้องมาเส้นนี้แหละเนาะถ้าหลวงพ่อตั้ง GPS มา
อำเภอบ้านม่วงก็ต้องผ่านตรงนี้แหละ
แต่ผมคิดว่านู่นนะผมว่าน่าจะวิ่งเส้นหลักนู่นตามใจผมนะ
อ้าว ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยแต่ทำไมเขาเขียนป้ายให้ดูอ่ะ
ที่ผม แต่ว่าป้ายเห็นเขียนออกมาทางนี้ เอ้ามาก็มาครับ
ก็ได้ผ่าน
ปู่ปาริจิตอยากให้เรามาทางนี้ก็ได้ครับ
เออเออใช่ใช่ใช่
สาธุนะครับ ปู่ปาริจิตลูกได้มาเยี่ยมมาเยือนถิ่นปู่ปาริจิตอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถือว่าเป็นบุญวาสนา ของลูก แล้วก็ครูหลอดเนาะ
ใช่ครับ
ครับครูหลอดเองเนี่ยอยากมา
ไม่
นานแล้วครับ แต่ว่าช่วงบวงสรวงก็ไม่มีโอกาสเนาะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่เสาต้นแรกเลย
ติดธุระ ครับ
ที่ลงปักหลักเอาไว้ที่
มีครั้งหนึ่งมากับครูหลอดก็มาไม่ถึงเนาะ
มาไม่ถึงก็แปลกเลย
<laughs> ก็แปลก
มันก็แปลกเหมือนกันมา
ตั้งแต่ก่อนบวงสรวง
ก่อนบวงสรวงนั่นแหละถามข่าวว่าเขาเสร็จแล้ว
ใช่ เออ ตอน
ก็เลยต้องกลับเลย
นี่ไง ใกล้ถึงแล้วนะ ฝั่งนี้นะ สังเกตนะ
โอ
ฝั่
้
งขวามือ
ขวามือใช่ไหม
ครับ นี่ สาธุครับปู่ปาริจิต
โอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้
สาธุนั่นเขาตั้งกองกฐินกันอยู่มั้งนะเห็นนั่นไงรถลุงพล นั่นไงครับรถลุง
รถตู้ไหม
เออยังไม่ต้องแวะหรอกพี่
รถตู้เดี๋ยวขามา
ครับนี่นะรถลุงพล นี่ปู่ปาริจิตครับท่านผู้ชม
นี่ปู่ปาริจิตครับ
โอ้นั่นลุงพลครับ
ตั้งตระหง่านอยู่นี่องค์ปู่ปาริจิต
ไปส่องดูช่องน้องปานรู้สึกว่าจะไลฟ์สดอยู่ว่าจะไปต่อยอด
อ๋อ
กฐินที่กุดเรือคำนะครับ
โอเคเลยโอเคเลยสาธุสาธุ
สาธุครับปู่ปาริจิต
ครั้งแรกที่ครูหลอดมานี่
ครับ เอา
ขอผ่านก่อน
อันนี้มันเป็นทางไอ้นี่หรือเปล่าพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นทางไปอำเภออยู่เหรอทำไม
เออ โอ้ขนลุกขนพองเลยครับท่านผู้ชม
ก็ดีแล้วล่ะเราได้มา
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ผ่านมาทางนี้
ดีแล้วล่ะเราได้
ครับ
มาทางนี้นะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชม
นี่ ตอนแรกกัน
เอาทำไมเป็นทางอย่างนี้ล่ะครูหลอด
นะ ก็ไม่รู้
มันถูกไหม
แล้วก็เห็นป้ายมาอย่างนี้เนาะ
ผมว่าเส้นนู้นนะผมว่าเส้นหลักนู้น
จะดีกว่าดีแล้วล่ะปู่ปาริจิตพาเรามา
แต่นี่ก็เหลืออีก15 นาทีนะครับถึงเนี่ยครับตั้ง GPS ผ่านมาเนี่ย
ก็ถึงอยู่หรอก
เขาอยากให้มาทางนี้ครับปู่ปาริจิตอยากให้มากราบสาธุ
ไอ้ น้องจีมันบอกไหมเมื่อกี้นี่
นี่ สุดยอดเลย
เออ
โอ้ผ่านนาลุงพล
เอาดีแล้วล่ะ
โอ
นะครับมั้นเป็นบุญเก่า ที่เราเคยสะสมไว้อยากให้
นี่
มาพบมาเจอกันเนาะ
อยากให้ลูกหลานได้มาเนาะครับ ปู่ปาริจิตอยากให้ลูกหลานได้มา
เหรียญ5เหรียญ10เหรียญสลึงแต่ก่อนโยนลงไปให้ปู่ปาริจิตแรกๆเลยนะครับ
ครับเราก็ได้ใส่ครับ
วันที่ ลงเสา
ครับ
เสาแรกเลยเขาเรียก เสา
นี่ อันนี้อยู่อำเภอวานอนอยู่นะนี่ นี่เห็นป้ายบ้านนี้บ้านวานอนอยู่
แต่แสดงว่าเป็นชายแดน
นี่ครับเป็นวานอน
นี่กุดเรือคำเนี่ย
กุดตำบลกุดเรือคำอยู่
กุดเรือคำ
โอ
อ๋อ ก็ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะมันได้มา
้ ไม่น่าเชื่อว่าได้มานะครับท่านผู้ชม
<laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ
เดี๋ยวตอนกลับเราค่อยมาแวะเนาะ
เดี๋ยวตั้งใจมาแวะ มาผ่านถือว่าเรามาผ่านเราเป็นแขก เขาจะให้ทำอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ทำไม่ทำก็ขอให้ได้ไปกราบปู่บ้าง
<laughs> โอ้บ้านม่วงผ่านมาทางนี้เนาะ มาตาม GPS นะครับนี่ GPS พามา
เอาทำไมรถเป็นอะไรนะ
อันนี้รถเป็นอะไร
ทำไมขึ้นได้อยู่ <laughs> ว่าขนาดทะเบียนยังนะ
ไหน
013โอ้ตาย
เขาซ่อมรถ
ทำไมต้องได้ซุก
ไม่ได้ซูมหันไปไม่เห็นหรอกเขาบัง
ทำไมถึงได้ซุกสิเนาะ
อ๋อ
มันได้ซุก โอ้ยถนนแม่ง
นี่เลยนาลุงพลมาแล้วนะครับ เห็นรถจอดอยู่
โอ้ที่แท้อยู่ตรงนี้เนาะ กูหลอด มโนภาพอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงยังไงเนาะ
จากเมื่อก่อนที่อยู่ที่โน่นเนาะ เอาถ้าครูหลอดเห็นแบบนี้ความรู้สึกยังไงอยู่ที่นี่กับอยู่ที่โน่นอันนี้แค่เห็นแวบๆนะ
โอ้ย
ยังไม่ได้เห็นจริงๆ
ความรู้สึกมัน ก็คนละแบบ
เมื่อก่อนครูหลอดเห็นนี่ยังไม่ทาสี
คือ
ยังไม่ลงสี
ความรู้สึกนี่มันเสียดายแทนพี่น้องบ้านกกอก
ครับ
พูดจริงๆเลย เสียดายนะครับแต่ว่าปู่อาจจะ บุญปู่อาจจะมาอยู่ที่นี่ก็ได้กับ
ครับ
บุญอะไรมาอยู่ที่นี่ก็เลยจำเป็นจะต้องให้ได้ย้าย
ครับ เนาะ
ถึงขนาดต้องปาดครึ่งมาเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนมา ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
วันตัดท่อนครูหลอดได้ไปไหม
ไป
อ๋อไปเนาะไปที่บ้านกกอกเนาะ
บ้านกกอกก็ไป
ครับนี่เดี๋ยวใกล้จะถึง
แต่ว่าเราไม่ได้ตามมาที่นี่
ครับ วันนี้ท่านก็ให้มาแล้วมาถึงแล้ว
เราไม่ได้ตามมาที่นี่
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวขากลับเราค่อยมากราบ ปู่กัน นะครับ จะไปบ้านม่วงยังไม่ถึงเลยนะครับ มาถูกเส้นทางนี่นะ ครับ ขอบคุณมากมากนะครับ คลิปนี้ ครับ ขนลุกขนพองเลยนะครับ ได้ผ่านบ้านลุงพลโดยที่เราไม่ตั้งใจไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะผ่านเส้นนี้ครับผม